ได้หยังกินน้อมื้อนี้พ่อสุกเฮา
สี่ก้อยเนาะพ่อ สี่ก้อยครับ
นะครับ
กับเห็ดต้มครับพี่น้องตำบักหุ่ง
ไอ้
อู้แม่ปากกา
เอา
บ่ล่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับผมสวัสดีเด้อครับ ทุกคนครับ
ได้หยังกินน้อมื้อนี้พ่อสุกเฮา
ปลา
สี่ก้อยเนาะพ่อ สี่ก้อยครับ
นะครับ
กับเห็ดต้มครับพี่น้องมื้อนี้
ต้มสุกน้ำ
ก้อยกับต้มส้มแล้วก็
เฮาสิก้อยปลาอีหยังอยู่
เดี๋ยวพ่อปอมเพิ่นสิเรียกก้อยอีก
นี่ละ
เดี๋ยวนั้นก็สิต้มล่ะพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวปลา
ต้มส้มแล้วก็สิเฮ็ด ไอ้
ไทย
ตำบักหุ่ง
อู้แม่ปากกา
ปากกาแม่มุย
ไทยปากกา
<laughs>
ตบ
ต้มปลากาว่าติ จ้ะ
ปลามีแต่ตัวงามเนาะ
กับหมอช้างเหยียบ
จังว่า
ปลาไอ้นี่อ้วนคักพี่น้อง
เขาเอิ้นปลาไปตึงอาจารย์ทางบุญเพิ่นเดินไปตึง
เห็นแต่ตัวใหญ่ๆพี่ๆจังซี้เดะเนาะพ่อใหญ่ปานนี่เนาะ
แม่นครับ
บ่เห็นตัวน้อยจักเทื่อ
เด้อครับบัดนี้ นี่มาจมปลากับ พอสุกเฮาเด้อครับบัดนี้เฮาสิ โอ้ยมาจมปลามันก็ต้องกินต้มกินจี้ ไปสุดตัวจึงสิแซ่บสิงามตัว เอาครับ พอสุกกินเผ็ดได้บ่นี่
กินได้เบิดนั่นละ
<laughs> ปกติแล้วก้อยปลาก็ต้องเผ็ดแน่จังน้อยล่ะแม่นบ่ มันจังแม่น <coughs> พริกใส่ก็เด้อครับบัด ก็บ่ถือว่าสิได้หลงหลายๆเดี๋ยวพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะโอ้ ขอบคุณพอสุกเฮา นี่คือข้าวคั่วเด้อครับใส่เข้าไป นี่มันก็จะไปใส่หลายคักหลายใส่กำพะดำพอดี โอ้ยหอม ทำตัวโนว่าแล้วหอมหอมมันตัวโนว่า นี่ปกติแล้วมื้อนี้ผมสิเน้นทางเกียร์เด้อครับ ใส่เข้ม เข้ม เข้มคือเขาใส่บ่ได้ก็ได้ เสียบมึงโนตรงเฮาก็ต้องใส่ดีครับมันยังแซ่บจังนัวนี่ครับ สูสี สูสีออกแดง
โอ้ หลายบ่พ่อสุก
เอาให้หลายแสบหลาย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
โลดเด้อว่าดีที่ผมสุกอะไร
บ่เห็นบ่เห็นว่าติ
มันตอน
ไว้หน้านี้อยู่
เฮ็ด ใส่กันละใส่กันละได้เปลี่ยนจวกขึ้น
อุ้ยก็ใส่ตัวเนาะ
เออ
เฮ็ดไม้ใส่คักบ่ใส่สิวางไหนเนาะ เอา
โอ้ยน้ำบักนาว
พวงมะนาว น้ำแม่มุ้ยที่มันน้ำไหลก็ดอกกระเดียเบียดแตกจ้า พ่อบอกสุกเราบ่หนีไปใส่ดอก มักนาวไหลเราว่า น้ำไหลมันเนาะ เอา สำเนียงจะเกินเด้อครับ เอารอปักหอมอยู่หน่อยกันสิได้บ่รอปักหอมปีนี้
ไปแล้ว
นี่ ขาดยังบ่คิดมันก็ได้ ให้คิดกันได้ครับพี่น้อง
ครบแล้วพ่อใหญ่ครบแล้ว
ครบบ่
ครบแล้ว
ต้องชิดซอยกันดิ คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนสบายเลยเด่นเห็นปะ นี่เนาะ โอ้เขียนก็ดอกเดียวแต่
อยู่ทงอยู่ถาเด้อพี่น้องแนว ส่งกะจะกวางๆจักหน่อย <laughs>
ก็เป็นนี่สิแหละครับ หาอยู่ให้กินอยู่น้ำสงน้ำสาเนาะ
โอ้หอม
น้องข้าวคั่ว
หอมเป็นตาแซ่บ
เอาพอสุก เสียมให้จะคำหนึงครับผม จางเข้ม เสียมมาแน่ครับพอสุก
เขากินได้บ่บุนี่แล้วอ่ะ บ่คือพ่อใหญ่ปอมเด้พ่อใหญ่ปอมกินได้ซุแนว
อ๋อ เอาว่าเนาะคนเฮาเนาะ
ครับ เป็นไงพ่อสุก แซ่บแล้วเนาะ
พอดีพอดี
พอดีพอดีพะนะ
ความเข้มพอดีอยู่แต่ว่า
สายเข้มนี่พอ
กินได้เบิดตัวตะเข้ม
กินได้เบิดว่าแต่เข้ม
งานจางกินบ่ได้
อยู่นำกันได้อยู่นำกันได้กันว่าจั่งซั้น
สายเดียวกัน
เอาจ้ะพี่น้องจั่งสามารถอยู่มากินนำกันจ้า
น้ำได้ที่แล้วพี่น้อง
แซ่บคนนี้บอก เพราะว่า คือเด็กเที่ยวกัน แล้ว ก็อยู่ออกกันละมั้ง
อันนี้ตำบักหุ่งจ้าบัดนี้
ใส่มะขามสุกเด้อครับ
วันนี้ใส่บักขามสุกเนาะ
แล้วไปฮ่องกง
ครับบี้มะขามสุกก่อน
ใครบอกแล้วมันนั่น
ใส่น้ำปลาแดก
แล้วไปเรียนนี่
เออครับ
เรื่องบรรยากาศ เกิดมาศาสตร์เดี๋ยวมันหูตัวอย่าง
อยู่บ้านสองเราจะเป็นไรบ่
เมื่อวานแหค่อยกินนี่ ปลามันอะไรปลาถูก
โอ้นก
มันมีด่างแร่อยู่ไหม
ครับพี่น้อง
แล้วปลาสูบแล้วก็เจียวก็สูบบอกกันเนี่ย
มะเขือเลน
เอาแหปลางก็บอกเนาะปลาตองปลากาปลางั้นหันไว้เต็มๆเลย โอ้ปีกมันจะใส่เบิร์ดดอกปีก
<laughs> บ่ใส่เบิดดอกใส่ครึ่งหนึ่งก็พอ
เครื่องเดียวพอเครื่องเดียว คือถ้าผู้ใดบ่มักกินเผ็ดเนี่ยคุยหน่วยบักพริกกินเลย <laughs> ครับพี่น้อง
ครับ
นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย นี่เอิ้นซุปบ่หวาน ที่กิน
ก็ดีแหละต้มกับซุปพอดี
พริกเผ็ดดีว่ะ แต่ว่ากันบ่เผ็ดมันก็บ่เป็นจะกินคือว่า
แม่น
ก้อยปลาก้อยหยังไง
บัดเผ็ดกันบ่เผ็ดอย่าเอามากิน
อันบ่เผ็ดมันข้าว ข้าวหยวกหยวกอยู่
น้องสายก้อยเขาเจ้าสายตำสายต้ม
ก้อย
ซิมก่อนพี่น้อง
นั่นหวานที่อันนี้ก้อยเด้
อ่ะสุดยอดแล้วพี่น้อง
โอเค
โอ้สุกแล้วพี่น้อง
ครับ
ปื๊ดต้มไหมลงมาได้แม่มุ้ยเอ้ยบัดนี้
นี่เดี๋ยวเรากินบ้านๆเนาะ
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง
ผมยังบอกก็จะเกิดแม่มุ้ยไปอย่างไม่กินของน้ำกันครับผมแม่มุ้ยมาเลยครับผม
มื้อนี้ก็สิได้กินฝีมือผมเด้อพอสุก
พี่น้องมึงก็สิจักว่าลูกหลานแม่มุ้ยอยู่ไหนนะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆเด้อที่
บอกกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า <laughs> ลูกแม่มุ้ยเพิ่นเบิ่งอยู่
แม่นๆ
ญาติพี่น้องมึงก็หลายเนาะ
เพิ่นก็ดีใจเนาะเห็นพ่อเห็นแม่เพิ่น
ลูกเบิ่งอยกรุงเทพ
ครับ
บ่ต้องมาซั่นดอกอันไอ้สุกบัดเที่ยเฮาตาย เฮาก็ยังอะไรอยู่
เห็นแล้วก็มันบอกเอี้ยเบิ่งพร้อม
เออ
คิดฮอดพ่อแม่เด้อว่าซั่นน่ะกดเบิ่งก็เห็นเฮาย่างแต่เว้าก็ยังที่ละแต่เฮาตายแล้วก็ตายเลยเด้มันบ่ล่ะ
พี่น้อง <laughs>
มาแม่มุ้ยมาพี่
ข้อยบ่ตายดิว่าติ อ่ะตั้งนี้เลยมามา
สิระบบยังดอกบ่ได้ว่าเพิ่นป้า
ครับบัดนี้ก็สิ
อันนี้ อันนี้ต้มเนาะจ้ะอันนี้ก้อยจ้ะ ก้อยปลาขาวไทยปลาไทย
นี่เป็นตำบักหุ่ง
อันนี้เป็นตำบักหุ่งจ้ะ
กินเขาก้อยปลาขาวจังบัด ปื๊ดตำนี่ตำดี
โอ้
เขียงเขาก็เอาดากก็เฮ็ดได้เป็นเขียง
แม่นครับแม่นเป็นไม้
ง่ายขึ้นก็เป็นคก
<laughs>
หกร่วมมิตร
อ่ะพอสุกยับเข้ามาพี่บัด
หกร่วมมิตร
ไว้ปอมขยับเขา
เนี่ยผมก็
กินข้าวเด้อพ่อใหญ่บัดกินข้าว
บ่ต้องมุติว่า แต่นี่แม่มือเขามาผมสิหายบักคักเลย
อือ
นั่งสอนจังหอ
ชิมตำหูจะสอนนี้กันนะ พอสุก
โอ้ มันบักหย่ำบักขาเดี๋ยวมันไปแล้วจ้ะ
<laughs> ยังไม่ ห่วยไม่ได้นุ่งเสียดิขอโทษขออภัยด้วยครับ
เออบ่นุ่งก็ได้ดอกพ่อใหญ่รู้จักอยู่ว่าเรามาหาอยู่หากิน
มีอยู่กลางตรงกับธรรมชาติ
อือ
ธรรมดาคนเรามันเปียกมันหยังเนาะ
บ่ได้อยู่ในห้าง
ก็เลยถอดเสียว่าเอาเสียไปตาก
เนี่ยครับ
เอากินข้าวเลยพ่อใหญ่บัด
โอเค
มาแม่มุ้ยมา กินข้าวเด้อจ้า
แม่มวยคุยดีต้องมากินเขาได้ครับ
น้ำต้มมันเสียบ
ครับ
มาเด้อครับ
หอมผักอีตูหวนๆเลยเว้ย
พี่น้อง FC ทุกท่านมาเด้อเนี่ย เฮ้ยเอาพ่อ
พ่อใหญ่
เอิ้นแม่ใหญ่มุ้ยยัง
แม่มุ้ย คนมาม่าไหมให้จังไหนบุ
ก็นั่นแหละก็ฮ้องเพิ่นนะฮะเที่ยเพิ่นสิได้ยิน
แม่มุ้ยมากินข้าวเด้อครับผม
<laughs>
มีหยังกับมาอยู่มากินกันเด้อครับ
อะ จกข้าวใส่นี่
แม่มุ้ยคือครับเป็นแฟนของกัน
เขาบ่
พอสูงเด้อครับ
จ้า
ครับผม
เพิ่นกะ ว่ากินเผ็ดบ่ได้ว่าซั่นว่ามันสิบ่ดูให้กันกินเนี่ยตำหุ่งกะไร
ได้ก็กินได้กินได้บ่
ช่วงนี้เพิ่นกำลังสุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
ครับนี่แหละเขาเอิ้นว่ากำลังใจให้กัน
อะ จ้ากินข้าวเลยบ้านพี่น้องสุคนสุคนจ้า
ยิ้มกันเด้อครับผม ได้ลำปลาบ่เนี่ย
ไปครบแล้ว
ซิ มก้อยปลาก่อนดอกพี่น้องเห็นว่าก็เลย
จะฝากกินเบิดเด้อ
ทั้งที่แซ่บเด้ก้อยปลา
เขาจะกินก้อยปลาเยอะฝากกินเบิดเด้อ ก้อยปลานี่สุดยอดเลยเด้อ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยสุกยับเข้าอีก เออ
อ๋อ ต้มปลาก็แซ่บแต่ว่า
เอาปอมทำยังใส่กล่องเลย
ครับ
กินข้าวข้างหนองจ้ามื้อนี้
ปลอม
แม่มุ้ย เหมือนนะว่าดิ กินนี่แหละครับผม ทำไงกินหน่อยมุ้ยมึง
ทำยังผมเบิ่งอยู่กล่องคือเก่าล่ะเบิ่งอยู่โทรศัพท์คือเก่า
อืมมาพ่อใหญ่ล้มปากบ่ล่ะนั่นน่ะ
ลงอยู่ดอก
รุ่นก็ไปนอนเบิ่งเด้
อืม
จำก้อยปลา ดึกเข้าไป คนเฮาต้องกินใน้เสียบในนัว
โอ ถ้วยเดียงแล้วพ่อใหญ่
ห่วยจำมันถ้วยแตกคนน่ะ
มันจังแซ่บ
อืม
นี่ครับผมใส่เข้าไปครับผม
<laughs>
ทำหน่อยบ่แซ่บ
เอากินใส่กล่องเนาะก็สิจะเสียดิ
<laughs>
ปลาแบบนี้จะตุยไข่เนี่ยมันกินถ้ามี
ปลาโอ้แซ่บแบบปลาธรรมชาติ
ผมอำลำอยู่แล้ว
ได้ขึ้นมาใหม่ๆเฮ็ดเนาะ
แม่ครับ เนี่ยครับพอสุก เพิ่นเฮ็ดเหอะไว้ถ่าเนาะ <coughs> ได้ส่ำนี้พอดีกินเพราะ เราบ่ได้หาไปอะไรไปขาย
ผมบ่ต้องการว่าสิได้หลาย ให้พอได้อยู่ได้กินผมก็ดีใจแล้ว
หวดรุ่นได้ไร
ก็ผมก็ยินว่า แม่หมุยเฮาว่าเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายในบัดนี้
ตรวจต่อไป
ผมก็บอกว่า บ่ต้องไปคิดมากอิหยังหลายกระดอกกระเดี้ย
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงไวๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เนาะ
แม่นๆครับ
แม่น เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เหลือแล้วล่ะว่าตายแล้วล่ะ บัดนี้พอเบิ่งว่าโอ้ ผมก็เลยบอกว่าคนเฮานี่ถึงที่เจ็บไข้ได้ป่วย ยาหยังก็บ่ดีส่ำข้าวก็ยังบอกแล้ว ข้าวมันดีที่สุดต้องกินข้าวกินน้ำ
คันกินเขาว่าได้ก็ตายซั่นซะเนาะ
ตายทั่ว
เออข้าวนี่เป็นยาอายุวัฒนะ
ตายว่าอยากเขาตายเด้
ว้าดเพิ่นเตะเข้าไปบ่
<chuckles>
โอ้สิไปหาบ่ปลอมมันเด้อมันนะครับ
เขาท่วงว่าเขาว่ากินเขาเลยเด้เขาว่าเขาจ้อยบางหลายเขาว่าอยากกินเขาเขาคิ้วของเขาคนไหม
เออ เออ
นั่นแล้ว
เยี่ยมมันข่อยตายกันวะเนาะโอ้ยข่อยตายแท้เขาวางข่อยตั้ง
<laughs>
นี่เด้อครับ
หอดหัว
เออ
ข่อยตายเดี๋ยวข่อยวางสิเนาะ
ไปพุ่นแหล้วเนาะคนป่วยเนาะบ่อยากกินหยังดอก
มันเพิ่นก็เลยว่าสิมันอยู่ในข่อยเลยว่าข่อยจะเอาเจ้าไปอยู่นำข่อยวางสิ
กินข้าวแซ่บอยู่เขาก็เลยคนป่วย
<laughs>
เออข่อยว่าข่อยจะเอาเจ้าไปอยู่นำข่อยวางสิเนาะ
เออ
บ้านข่อยว่าตายหลานของได้มาตายเด้
เออ
ที่นั่นมาตายแท่นแต่ว่าสิแท่นว่าแท่นหรือวะ มันเขาก็ไข่เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
นี่นั่นอยู่ดีๆก็ได้
อืม
เขามันก็อยากมาเสมออยู่ล่ะ
ให้ความจังตัว
ว่าหันมาอยากหิวหันเขากันวะ
อีวอนอีวอนอยู่นั่นตัวนึง
ผมจักหมดละ
เอาเนาะ
ก็สิแม่มือเขาว่า สิหาจากโรคจากภัยตัวนี้เลย
จ้า
ครับผมมื้อนี้ก็ มากินของครับ พอสุขเฮาเรื่องมาแม่มุ้ย
อืม
เพิ่นกับบ่ค่อยสบายปานใดเป็นปวดอิหยังก็ปวดอันเขาเอิ้นว่าอิหยังก็
เขียนทับประสาท
เส้นทับประสาท
กระดูกทับเส้นประสาท
มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อเพิ่น
กระดูกทับเส้นประสาทว่าซั้น
พอสุขเฮาก็พามาจมปูจนปลา บ่ได้หลายก็จริงขอแต่ว่าให้อยู่ได้กินส่ำนี้ผมก็ภูมิอกภูมิใจกับพ่อสุขหรือว่าแม่มุ้ยเฮา
แม่นครับพ่อแม่น
ถึงสิเป็นในตรงใดก็ขอให้มีความสุขความเจริญอีกต่อไปเด้อครับให้อยู่กับลูกกับหลานจนไป ผมก็จักสิอยู่ได้ส่ำใดล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวมาสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ